เมื่อกี้พ่อพ่อถามนะเมื่อกี้
อืม
เดี๋ยวพ่อจะถามน้องหญิงนะ ความรู้ ความรู้มีเยอะแยะมากมายนะ ความรู้ทำให้เอาเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะไม่ว่าจะทางใน อ่า Google YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆอ่ะ แต่ทำไมคนเรายังแบบ ชอบใช้ชีวิตกันแบบประมาทอ่ะ
ก็เพราะว่าความชะล่าใจมั้ง
เออเพราะว่าถูกต้องเพราะความชะล่าใจเนาะ
อืม
ความยังไม่เจอกับตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
เออทำไมลูกรู้อ่ะ
เอา เอา <laughs> ลูกก็ผิดเหรอ
ลูกไม่ผิดแต่ว่า มันยังไม่เกิดขึ้นกับตัวเองเนาะ
อืม
มันก็เลยแบบชะล่าใจใช่ไหม่
ใช
เออว่ะเพราะว่าถูกต้องนะ
ชะล่าใจไง คิดว่าแบบ คงไม่มีอะไรมากหรอกอะไรเงี้ย
ลูกอย่าประมาทอย่าชะล่าใจนะ
อืม ก็
ไม่ต้องให้มันเพราะว่ามันต้องให้มันพอดีทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักษาสุขภาพ
อืม
เรื่องงานเรื่องการกินเรื่องความรัก เรื่องทุกทุกเรื่องเลยเนาะ
อาบอ